แอนเทนพิซซ่านะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวข้อไก่น่องไก่นะครับ
จ้า
นี่นะครับ
รอหน้าน้ำไม่มีหน้าน้ำโค้ลงไปนะ
ครับผมไม่มี นี่นะครับก็ พร้อมขายนะครับ ลูกค้าก็เรียกได้ว่าแน่นร้านเต็มร้านเลยนะครับ ตามสั่งด้วยนะครับ นี่ลูกค้าก็มาแบบเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
มีไก่ค่ะ เอาไง
ของของพวกหนูเท่าไหร่ รวมน้ำเปล่าด้วยคนละขวด
ของหนูเอาน้ำเปล่าเลยนะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบาทคนละเจ็ด
คนละเจ็ดสิบ จ้า
ขอบคุณค่ะป้า
ทะเลแห้งน้อย